ทุกวันนี้ในโซเชียลมีเดียนะคะ ก็จะมีข่าวจำนวนมหาศาลมากที่เข้ามาในแต่ละวัน ข่าวที่เข้ามาเนี่ยก็มีทั้งข่าวจริง มีทั้งข่าวลวง เวลาที่ได้รับข้อมูลแล้วก็บางครั้งก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ข้อมูลที่มันเป็นเท็จ จริงๆก็มีหลักง่ายๆนะคะ ในการที่จะตั้งสติก่อนเชื่อ อาจจะพิจารณา ห้า ข้อง่ายๆ ก็คือเป็น who what where when why นะคะ หรือสุดท้ายก็อาจจะเพิ่ม how เข้าไปอีกข้อหนึ่งก็ได้เป็น หก ข้อนะคะ who ก็คือใครเป็นคนส่งข่าวนั้นมานะคะ คนนั้นน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ต้องดูต่อไปด้วยซ้ำไปว่ามีหน่วยงานหรือว่ามีแหล่งข้อมูลที่ที่น่าเชื่อถือจริงๆไหมนะคะ เรื่อง who เนี่ยอาจจะต้องดูตัวเราด้วยว่าเราเป็นใคร คือบางคนเนี่ยเป็นในโลกของการทำงานจริงๆ เป็นผู้นำทางสังคม เป็นผู้นำทางความคิด พอโพสต์อะไรบางอย่างออกไปนี่คนเชื่อคนแชร์ต่อนะคะ แต่ว่าบางทีไม่ไม่ทันได้ระวังอะนะคะ อย่างคนเป็นเป็นครูเป็นหมอนะคะ เป็นพยาบาล เป็นบุคลากรทางการแพทย์ บางทีพอโพสต์ข้อมูลบางอย่าง ด้วยด้วยความที่ไม่ได้ตรวจสอบก่อน แล้ววิชาชีพมันมันช่วยยืนยัน หรือมันมีน้ำหนักในเรื่องนั้น อันนี้ยิ่งต้องระวังใหญ่เลย Who แล้วก็จะเป็น what นะคะ คือเรื่องนั้นเนี่ยถูกต้องถูกกฎหมายไหม ถูกศีลธรรมไหม ถูกหลักจรรยาบรรณหรือเปล่า คำว่าจรรยาบรรณนี่มีความหลากหลายมากเลย เพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยนะคะ สมมุติถ่ายรูปที่ทำงานนะคะ เป็นบาริสต้าชงกาแฟ ถ่ายรูปตอนชงกาแฟนี่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณหมอกำลังผ่าตัด แล้วเซลฟี่ไปด้วยผ่าตัดไปด้วยเนี่ย อันนี้ผิดแน่ๆนะคะ ก็อันที่สอง อันเรื่อง what นี่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อันที่สามก็จะเป็นเอ่อ when กับ where ก็คือเรื่องของกาลเทศะด้วย แล้วก็เรื่องของความทันสมัย ความอัปเดตของข้อมูลด้วย อย่างเรื่องบางเรื่องเนี่ยค่ะ เราเราจะเห็นว่ามันมาใน forward mail นานมากแล้ว จนเราลืมมันไปแล้ว แต่พอ ไลน์ Chat มันกลับมาเนี่ย ไอ้ข้อมูลพวกนี้มันกลับมาอีกแล้วนะคะ ก็จริงๆสามารถตรวจสอบได้ หรือภาพบางภาพนะคะ มีคนไปหยิบภาพเก่ามาเผยแพร่ในช่วงที่มีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เพื่อจะสร้างข่าวที่ลวงให้ให้เห็นว่ามันเกิดเหตุที่ไม่เหมาะไม่ดีบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย จริงๆการตรวจสอบง่ายมาก เพราะว่าเราก็สามารถจะเอาภาพนั้นใส่กลับเข้าไปใน Google แล้วก็ค้นได้ว่าภาพนั้นจริงๆแล้วที่มาที่ไปมันเป็นยังไง จะมี why นะคะ คือทำไม ข้อมูลนั้นเนี่ยมีใครได้ประโยชน์อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า นะคะ มีใครที่ได้รับประโยชน์จากการที่เขาเผยแพร่ข้อมูลนั้นออกมา บางครั้งข้อมูลบางอย่างมันเป็นโฆษณาแฝง นะคะ มีการขายของ เช่นช่วงนี้โอ้โห นิยมกินอันนี้มากเลย อยู่ๆก็มีสินค้าชนิดนี้ออกมาจำหน่ายด้วย นะคะ มันก็ต้องดูให้ดีๆ แล้วก็ how นะคะ ก็คือวิธีการที่เผยแพร่ข้อมูลพวกนั้นออกมา คือบางครั้งข้อมูลเหล่านี้มันจะมาแบบที่เร้าอารมณ์มากๆ ใช้ภาษาที่อ่านแล้วรู้สึก ถ้าวัยรุ่นเขาบอกมันมันอินมาก มันขึ้นมากเลยนะคะ อ่านแล้วรู้สึกว่าอยากจะต้องให้โลกรู้ไปกับเราเดี๋ยวนั้นเลยเนี่ย ไอ้ยิ่งแบบนี้ยิ่งต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอข้อมูลลักษณะแบบนี้นะคะ ก่อนจะ Click ปุ่มเดียวซึ่งง่ายมากเร็วมากเนี่ย ตั้งสติคิดก่อน นะคะ ใครส่งนะคะ ส่งมาส่งเรื่องอะไร ส่งมาเมื่อไหร่ ส่งมาที่ไหนนะคะ ช่องทางไหนเชื่อถือได้มากแค่ไหน ส่งมาทำไม ส่งมายังไงนะคะ who what where when why how ก็น่าจะช่วยให้เรามีสติมากขึ้น นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เราถ้าศัพท์วัยรุ่นต้องบอกว่ามโนน้อยลง นะคะก็พยายามอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงให้มากๆค่ะ อย่างทุกวันนี้เวลาที่รับข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าเป็นตัวเองก็จะเช็คหลักๆเลย ก็จะเช็ค สาม แหล่งด้วยกันนะคะ ก็คืออาจจะเช็คจากนักข่าวสมัครเล่น หรือว่าเพจ ข่าวต่างๆ ที่ข่าวเขาจะค่อนข้างไวหน่อยนะคะ ในโซเชียลมีเดียทั้งหลาย แล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมาเช็คกับสื่อหลัก นะคะ สื่อหลักเช่น วิทยุ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ ที่เขาจะมีทีมข่าวของเขาอยู่ ขณะเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวนี้แค่เช็คแค่สองสื่อนี้อาจจะเชื่อไม่ได้ เพราะว่าก็รับส่งข่าวซึ่งกันและกัน คือสื่อหลักก็มีโอกาสที่ที่ข้อมูลจะผิดพลาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งก็จะเช็คทานต่อไปที่เว็บไซต์ หรือว่าแหล่งข้อมูลที่เป็นที่เป็นต้นของของของข่าวนั้นนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นแหล่งข่าวในต่างประเทศ หรือว่าถ้าเป็นภาพข่าวบางอย่างก็อาจจะเช็คใน Google เองก็ทราบแล้วค่ะ ก็ก็คงจะต้องเช็คทานหลาย ๆ แหล่งหน่อยจะได้จะได้แน่ใจว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริง